วันนี้โอเค วันนี้เราก็จะมาทำเบจิต้ากันนะครับจากซุปเปอร์ไซย่า
อ่า
ร่างปกติให้กลายเป็นร่างฮักไคชิน หรือร่าง ที่เขาจะเรียกว่าอัลต้าอีโก้นี่แหละ
อื
โจทย์ของเราวันนี้ก็คือจะทำให้เบจิต้าเนี่ยจากผมปกติสีเหลือง
ม สีเหลืองใช่ไหมที่เป็นตัวดั้งเดิมของเขา
ใช่เป็นซูเปอร์ไซย่า ใช่
โอเคให้เปลี่ยนสีเป็นสีอะไรคะ
สีม่วงครับ
ไปร้านทำผมสิคะ <laughs> เอาล้อเล่นล้อเล่นโอเค <laughs> แล้วยังไงต่อพอเปลี่ยนเป็นสีม่วงแล้ว
งั้นเดี๋ยวผมไปจริงแล้วนะ ให้ใส่ต่างหูครับ
ต่างหูก็มา
ใช่ต่างหูของเทพทำลายล้าง
อ๋อต้องไปเจาะหูอีก
ใช่
โอเค
ไปร้านเจาะหูได้ไหม
ได้ <laughs> ได้เดี๋ยววันนี้นะคะเราก็จะพาไปทั้งร้านทำผมและร้านเจาะหูเลยดูซิว่าไอ้ตัวเนี้ยมันหน้าตาออกมาเนี่ยพอจบแล้วมันจะเป็นยังไงแล้วมีอะไรต่ออีกไหมคะ
ครับ ขอ keyword ให้แบบหน้ามันดูมีริ้วรอยนิดนึงให้แบบมันดูเครียดเครียดนิดนึงครับ
นอกจาก อ้าว แล้วต้นฉบับมันมาหน้าหล่อเหรอ
ใช่หน้าตามันจะไม่ได้เครียดขนาดนั้นครับ
อ๋ อหน้ามันไม่เครียดแต่อยากให้มาดูเครียดกว่านี้
สรุปเราจะมาระบายสีกันใช่ไหม
<laughs> ใช่จริงๆแล้วเราจะระบายสี
เออ
ถือว่าเรารับบีฟงานแล้วละกันเดี๋ยวไปติดตามชมกันนะคะว่าผลงานเราออกมาจะเป็นยังไงก่อนอื่นเลยนะคะเราก็จะต้องมาเช็ดทำความสะอาดนี่เราได้ตัวนี้มาแหละแมม
อ
ต้องมาเนี่ยืปัดปัดแต่ฝุ่นมาหนาเขอะเลยไม่รู้เก็บมากี่ปีแล้วเนี่ย
ม <laughs> ตรงส่วนนี้เนี่ยถ้าเราไม่เอาขี้ฝุ่นออกเนี่ยตัวสีมันจะไม่ติดโมเดลนั่นเองทีเนี้ยพอปัดปุ๊บใส่สีรองพื้นแบบบางๆนะเกดนะก็ปัดปัดไปสักประมาณ2-3ชั้นนะ
โหหิวเลยว่ะ
ใช่ <laughs> นี่พูดถึง
<laughs> 2 ถึง 3 ชั้นอ๋อไม่ใช่
นี่เราพูดถึงอะไรอ่ะ
เรานึกถึงขนมไทย
<laughs> เออ
เออเออเออ
นั่นแหละ ทีนี้เนี่ยก็คือเราจะมีการเก็บพู่กันเล็กและก็ใหญ่เพราะว่าตรงนี้เนี่ยการเก็บพู่กันใหญ่จะบอกไว้ก่อนว่าเก็บโดยรวมให้สีเนี่ยมันถูกผมทั้งหมดแล้วเก็บพู่กันเล็กในซอกเล็กๆนั่นเอง
โอเค
ตามพื้นที่นั่นแหละเออ
เออ เออแต่จริงๆนะมันจำเป็นมากเลยเนอะที่เราจะต้องมีพู่กันในหลายๆขนาดอะ
ใช
เพื่อที่จะเก็บตามซอกเพราะว่าซอกผมมันอะเยอะมากเลยอะแมมเท่าที่เราดูนะคือพอเราทาไปอะบางจุดอะอ้าวมันยังเป็นสีเหลืองสีดั้งเดิมของมันอยู่เลย
่ เยอะมาก ก็ตรงนี้เนี่ยเราต้องคอยดูเลยว่าเนื้อบาง พื้นผิวบางที่เนี่ยมันจะไม่ค่อยติด เออจริงๆมันก็ทำยากเหมือนกันนะเกดเนาะแต่ว่าตรงนี้ก็ต้องค่อยๆทำเพราะว่ายังไงก็
เออ ตอนแรกยังคิดอยู่เลยแบบว่าแบบเฮ้ยมันจะทาติดหรือเปล่าวะแมม
อืม ใช่ใช่ใช่
แต่มันก็แปลกดีเนาะ
แปลกดีแปลก
แต่มีจุดหนึ่งอะที่เรารู้สึกอะอยู่ตรงกลางหัวเลย
อืม
ตรงอื่นนะติดนะแต่ไอ้ตรงกลางหัวมันเหมือนมันมีความมันอะ
อืมใช่
มันเลยทำให้ติดยากมากอะแมม
ใช่ใช่ตรงนี้เนี่ยเราต้องลดความมันด้วยการรองพื้นอย่างที่ว่าไป แล้วทีนี้เราจะลองไปลองไปสีมันจะเริ่มแน่นขึ้นเกดเออใช่
อืม อ๋อ เออเออเออเนี่ยสีมันเริ่มแบบปรับมาเรื่อยๆแล้วนะ
นั่นแหละ ใช
จากแบบตอนแรกเลยอะสีมันยังเป็นม่วงที่ดูแบบดูไม่สวยอะ
่ อืม
พอเราลงหลายๆชั้นเข้าอะสีมันเริ่มปรับแล้วมันทำให้ดูเข้ากับลุคของเขาตอนแรกเราจินตนาการไม่ถูกเลยอะจากหัวเหลืองๆมาแล้วมันเปลี่ยนสีม่วงมันจะออกมาเป็นยังไงวะ
ใช่
อืม
นั่นแหละที่จริงถ้าพูดถึงเฮ้ยเราเคยดูเหมือนกันนะเบจิต้าเนี่ยก็คือรู้สึกว่ามันจะเป็นเหมือน คู่ขาโงกุลปะใช่ไหม
เออ
ใช่
น่าจะเป็นคู่ขาแหละ
ใช่ ก็แล้วก็เนี่ยทีนี้เนี่ยมันจะมีจุดเล็กๆซอกผมขอบผมตรงนี้บอกเลยว่ายากมาก
เออ หูยเห็นเลยเห็นแล้วยังปวดหัวแทนเลยอะ
อืม ใช่ใช่ตรงนี้ต้องคอยดู
มันต้องแบบมือนิ่งมากเลยนะแมม
มือนิ่งมากใช่
เนี่ยเห็นปะยิ่งตรงแบบตรงตามไรผมเอยอะไรที่แบบว่าเราจะต้องเก็บงานอะ
ใช่
มันจะทำแล้วซ้ายขวาต้องเท่ากันด้วยนะเพราะว่าอะไรสังเกตดูจากหน้าผากเขาอะโง่เฮงเขาดีนะ
เท่ากัน ใช่
เป็นทรงหัวใจใช่
หัวใจใช่
<laughs> เออเนี่ยต้องทำให้มันดูแบบดู
รักครอบครัว
smooth อะทั้งสองข้างแล้วต้อง balance ให้ดี
จริงต้อง balance ครับผม
อือหือ
ในเรื่องของ การใช้น้ำหนักพวกนี้ก็สำคัญแล้วที่จริงเนี่ยลืมบอกไปว่านอกจากการใส่สีเนี่ยเราจะมีพวกโมเดลเหมือนต่างหูของเบจิต้าเพราะร่างนี้เนี่ยโอ้โหบอกเลยว่าเทพทำลายล้างเนี่ยนอกจากสีผมที่เท่แล้วเนี่ยยังมีพ็อปเสริมทีนี้เนี่ยพอเก็บผมเสร็จปั๊บเรามาดูเรื่อง ใบหน้ากัน
เออใช่ใบหน้าเขาบอกว่าให้มันดูเครียดเครียดหน่อย
ใช่ใช่ใช่ เครียดตรงนี้
จากมาหน้าหล่อๆดูดิไม่ทำให้มันดูเครียดซะ
อืม ตรงนี้เนี่ยเราคือมันจะมีขั้นตอนว่าเราจะต้องไปหาในมังงะเลยเป็นพวกของลายเส้น
อ่า
เอามาใช้ adapt กันคือมันจะมีรอยโกรธแบบเป็นรอยโกรธแบบเป็นตัว V ที่แบบกลับด้านอะไรพวกเนี้ย
อืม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  อ๋อแสดงว่ามังงะเนี่ยเขาก็จะมี pattern ในส่วนของลายเส้นของเขา
ลายเส้นเราก็
อยู่แล้วอ๋อโอเค
หยิบยืมมา หยิบยืมมาใช่
เอามาแบบ adapt ใช้บางส่วนให้มันดูแล้วแบบ
ถูก
อ้าวแล้วถ้าวาดไปแล้วมันดูไม่โกรธอ่ะ
<laughs> ตรงนี้ต้องทบต้องแบบกลบสีใหม่
อ่าโอเค
จริงต้องกลบสีใหม่ ใช่เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วมันทับได้อืม
เออเออเออ เนี่ยอ้าวแล้วหน้ามันไปยังมันโกรธยัง
เนี่ยเป็นการเน้นแบบว่าให้มันเข้มขึ้นของตัวผิวเพราะว่าเหมือนเราแสดงสีหน้าเนี่ยมันจะต้องมีรอยย่นรอยอะไรเกิดขึ้นเออนั่นแหละนะทีนี้
อืมอืมอืม เออมันดีนะมันไม่ต้องไปเสียตังค่าโบท็อก
จริงจริงเนี่ย
เออ
เปรียบเทียบกันเลยอืม
เออโอ้ยเสร็จแล้วเป็นไงอย่างเท่
อ่า จริง
เออ นี่เป็นไงโหหมุนตัวอย่างเท่
อืม
ไหนดูดูดิมาถึงต่างหูไหมต่างหูมาไหม นั่นไง
สวยหล่อนั่นใครเนี่ย
เอ้ย
<laughs> เออ
<laughs> คุ้นๆว่ะเหมือน
คุ้นๆอ่ะเออ
เออทำไม นี่ทีมงานเรานี่หว่า
ใช่ยูนิฟอร์มก็เท่
เออ หล่อมาก
เออ
จบ คัท
ฝากติดตามพวกเรา Paintgunjung นะ โอเค บ๊ายบาย